สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตรค่ะ โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก แห่งนี้ค่ะ พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมกับคุณธนวัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับแล้วก็พบกับเราทั้งสองคนนะครับได้เป็นประจำครับทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้นะครับคือตั้งแต่ หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและสำหรับข่าวแรกที่เรานำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเตรียมพร้อมในการขับเคลื่อนปฏิรูประบบอาหารและเกษตรสู่ความยั่งยืนครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในสินค้าเกษตรและอาหารครับภายใต้นโยบายครัวไทยสู่ครัวโลกอย่างปลอดภัยและยั่งยืนในยุคโควิดครับโดยได้มีการดำเนินการปฏิรูประบบอาหารโลกที่มีความมั่นคงและยั่งยืนครับซึ่งการผลิตอาหารและการเกษตรที่ผ่านมานั้นนะครับทำให้ทรัพยากรโลกอยู่ในสภาวะที่เสื่อมโทรมประชากรโลกเพิ่มมากขึ้นครับและมีการขยายของเขตเมืองมีการบุกรุกทำลายป่าครับและการใช้สารเคมีทำให้ทรัพยากรดินนั้นเสื่อมคุณภาพระบบนิเวศเสียสมดุลครับและทรัพยากรทางทะเลนั้นถูกทำลายครับซึ่งจากข้อมูลขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ นะครับได้รายงานสถานการณ์ตัวเลขคนอดอยากทั่วโลกนะครับหลังเผชิญโรคโควิด สิบเก้า อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบ ล้านคนนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านคนครับจึงเป็นเหตุผลที่ทุกประเทศนั้นจะต้องเร่งปฏิรูประบบอาหารและภาคการเกษตรเพื่อสู่ความยั่งยืนครับ
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังได้เตรียมการจัดประชุมสุดยอดระดับผู้นำด้านระบบอาหารโลกระดับรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรจากทั่วโลกเลยนะคะ ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และในการประชุมระดับผู้นำประเทศและนายกรัฐมนตรีภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพื่อเร่งหารือและจัดทำนโยบายแผนงานการปฏิรูประบบอาหารและการเกษตรอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ โดยให้มีการรวบรวมข้อเสนอจากผู้ที่มีบทบาทและผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในระบบการผลิตอาหารและการเกษตรค่ะ ของแต่ละประเทศเพื่อนำไปเสนอในเวทีสหประชาชาติต่อไปนะคะ
ใช่ครับดังนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับจึงได้จัดเตรียมเสนอผลงานและความสำเร็จในการขับเคลื่อนนโยบายนะครับคือนโยบาย สาม เอส ครับซึ่งได้แก่ Safety ครับคือความปลอดภัยของอาหาร Security ครับคือความมั่นคงมั่งคั่งของภาคการเกษตรและอาหารครับและ สาม ครับคือ Sustainability ครับคือความยั่งยืนของภาคการเกษตรนะครับในนโยบายที่สองครับคือการจัดทำปฏิทินผลผลิตสินค้าเกษตรระดับจังหวัดครับเพื่อเป็นการบริหารจัดการด้านความมั่นคงอาหารเชื่อมโยงกับระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ด้านการเกษตรครับ สาม ครับคือความสำเร็จของไทยครับในการแก้ไขปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมายหรือ ไอ ยู ยู นะครับเพื่อรักษาและสร้างสมดุลทรัพยากรทางทะเลครับและ สี่ นะครับคือการนำเสนอโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบครับในการแก้ไขปัญหาความยากจนด้วยโครงการโคกหนองนาโมเดลครับให้โลกได้รับทราบถึงนโยบายการสร้างระบบอาหารและเกษตรกรรมยั่งยืนของประเทศไทยครับ
ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมานะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติปี สอง พันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะซึ่งความสำคัญของระบบสหกรณ์ในฐานะที่เป็นกลไกพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศมีส่วนสำคัญในการรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจฐานรากค่ะเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่เกษตรกรสหกรณ์และคนในชุมชนโดยเน้นการมีส่วนร่วมของคนในท้องถิ่นค่ะสหกรณ์ทำหน้าที่ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อยกระดับการผลิตการค้าและการบริการค่ะซึ่งจะนำไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพให้คนในท้องถิ่นนะคะพร้อมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ชุมชนสังคมและประเทศชาติค่ะโดยเชื่อมั่นค่ะว่าสหกรณ์จะสร้างความเข้มแข็งในการดำเนินธุรกิจสามารถบริหารงานให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้โดยส่งเสริมให้มีการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และภูมิปัญญาอันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของชุมชนและท้องถิ่นนะคะรวมทั้งสร้างและส่งเสริมผู้นำรุ่นใหม่ก้าวสู่การเป็น Smart Coop ค่ะซึ่งจะทำให้สหกรณ์มีความมั่นคงในอาชีพอีกด้วยค่ะ
ครับและยังมีการทำความเข้าใจกับสหกรณ์ทุกประเภทนะครับในเรื่องของการออกกฎระเบียบใหม่ครับเพื่อให้การดำเนินงานของสหกรณ์นั้นมีความเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับโดยได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดหาโรงสีครับโรงอบและนอกจากนี้ครับที่ผ่านมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้มีการดำเนินนโยบายสำคัญครับซึ่งได้แก่โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านครับโครงการซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับและมุ่งหวังให้ระบบสหกรณ์ครับช่วยสนับสนุนในการกระจายสินค้าเกษตรให้สามารถขยายตลาดได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศต่อไปครับ
มาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์ค่ะสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกินในภูมิภาคเอเชียหลายประเทศค่ะซึ่งกลุ่มประเทศดังกล่าวค่ะมีความสัมพันธ์ทางการค้าด้านปศุสัตว์กับไทยค่ะอย่างไรก็ตามค่ะขณะนี้ได้รับการรายงานว่าประเทศเมียนมามีการแจ้งพบการระบาดของโรคลัมปีสกินในโคกระบือทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการติดตามสถานการณ์โรคในสัตว์อย่างใกล้ชิดค่ะเพราะอาจจะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศพร้อมสั่งการให้หน่วยงานของกรมปศุสัตว์โดยปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอและชุดเฉพาะกิจปศุสัตว์ในทุกพื้นที่ดำเนินมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมอย่างต่อเนื่องค่ะโดยมีการสั่งปิดด่านเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวค่ะและได้ดำเนินการเตรียมเปิดด่านนำเข้าโคกระบือในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
ครับนอกจากการดำเนินมาตรการเฝ้าระวังเมื่อสักครู่นะครับนอกจากนี้ยังได้มีการจัดประชุมเพื่อหาแนวทางป้องกันการระบาดของโรคนี้ครับเบื้องต้นนะครับที่ประชุมได้มีมติร่วมกันครับหากมีการผ่อนปรนนำเข้าโคกระบือดังนี้ครับหนึ่งครับให้ตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดนะครับเพื่อตรวจสอบและปฏิบัติตามข้อกำหนดของกรมปศุสัตว์อย่างเคร่งครัดครับสองครับระยะเวลาที่ด่านกักกันสัตว์หรือสถานที่กักกันสัตว์เอกชนนะครับที่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์นะครับเพื่อสังเกตอาการจำนวน ยี่ ยี่สิบแปด วัน และต้องมีการตรวจเลือดสัตว์ทุกตัวครับ ข้อสามครับคือดำเนินการปรับปรุงระบบความปลอดภัยทางชีวภาพของคอกกักกันครับ เช่นกำจัดบริเวณที่มีน้ำขังครับ เพื่อลดแมลงและพาหะนะครับ หรือทำมุ้งรอบคอกกักครับ และห้านะครับ โคและกระบือทุกตัวจะต้องนำเข้าระบบเพื่อให้สามารถติดตามผ่านระบบออนไลน์ได้ครับ
ค่ะ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการสั่งการให้กรมปศุสัตว์ตั้งด่านสกัดการลักลอบนำเข้าอย่างเข้มงวดค่ะ พร้อมทั้งจัดเจ้าหน้าที่ให้ความรู้เรื่องมาตรการป้องกันแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือ รวมทั้งตรวจสถานที่กักสัตว์เพื่อให้ได้มาตรฐานนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือข่าวสารด้านการเกษตรในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ พบกันในช่วงหน้าเกษตรอินไซต์อีกสักครู่เดียวค่ะ
จากหยดน้ำหยดเล็กๆรวมเป็นสายน้ำแห่งชีวิต ให้ผลผลิต ให้ความสุขสันต์ให้ประโยชน์กับแผ่นดิน ให้ทำกินได้ทุกวัน มาช่วยกันรักษาและดูแล
ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
พี่ลงทำอะไรอ่ะ
ทำนา
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
อ๋อ เล่นลูกอ่ะ
พี่รงมีวิธีทำนาที่ต่างไปจากเดิม พี่ปุ๊เองก็เช่นกัน เลี้ยงกุ้งให้ได้ราคาดีต้องรู้จักวิเคราะห์น้ำ ส่วนน้าชำแกเลี้ยงไก่ด้วยวิธีใหม่ ไม่ปล่อยตามมีตามเกิด จนไก่ของแกเป็นที่ยอมรับ เพื่อเป็นผู้นำด้านการเกษตร เกษตรกรไทยต้องมุ่งสู่การผลิตด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็น Smart Farmer โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ถ้าผักพื้นบ้านจะโกอินเตอร์
ผมเชื่อนะ ผักพื้นบ้านไทยจะไปนอกได้
ผักอย่างนี้อ่ะกำนันกำห้าบาทก็ขายไม่ได้แล้ว
แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้
ไปด้วยกันไหม ก็มีเจ้าหน้าที่เกษตรมาสอนทำน้ำหมักชีวภาพ ดูแลทุกขั้นตอนจนได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี ทุกวันนี้เหรอผักพื้นบ้านของเรา นู่นส่งออกยุโรปโกอินเตอร์ไปแล้ว
ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราทำให้กับเพื่อนเกษตรกร เราจะเดิน ไปด้วยกัน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลับมาต่อกันในช่วงของเกษตรอินไซต์ครับ คุณผู้ฟังครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพหรือสคชครับ ดำเนินการยกระดับมาตรฐานอาชีพด้านการเกษตรด้วยระบบคุณวุฒิวิชาชีพครับ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันภาคการเกษตร โดยจะมีการเปิดอบรมทั้งในส่วนภูมิภาคและแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ ผ่านศูนย์เทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือ เอ ไอ ซี ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศครับ สำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับฟังพร้อมกันครับ
ข่าวที่สองเป็นเรื่องของการปฏิรูปก้าวใหม่และก้าวใหญ่ของภาคเกษตรกรรมของไทย ภายใต้ยุทธศาสตร์และนโยบาย ห้า ยุทธศาสตร์ สิบห้า นโยบายหลักของดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนที่จะขับเคลื่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยจะร่วมมือกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ หรือว่าสกชนะครับที่เรียกว่า Thailand Professional Qualification Institute ซึ่งเป็นองค์การมหาชนนะครับ เพื่อยกระดับมาตรฐานอาชีพด้านการเกษตรด้วยระบบคุณวุฒิวิชาชีพนะ นี้เป็นครั้งแรกที่ภาคเกษตร ได้ยกทั้งกระทรวงร่วมมือกับทางสกช ซึ่ง มีแปดระดับของคุณวุฒิวิชาชีพแล้วก็มี สัญลักษณ์ของความเป็นมืออาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นใบประกาศหนังสือรับรอง บัตรรับรอง ตราเข็มกลัดมอชจากนี้ไป เกษตรกรและผู้ประกอบการ เกษตรของเรา ที่เข้าสู่โครงการ ในการที่จะประเมินสมรรถนะความรู้ประสบการณ์แล้วก็การเข้าสู่การอบรมบ่มเพาะการทดสอบ จนกระทั่ง เข้าสู่มาตรฐานที่สมควรได้รับใบประกาศเชี่ยวชาญ ในเรื่องของ เทคโนโลยีเกษตร ซึ่งมีกว่า เก้าสิบ สาขาอาชีพเกษตรนะครับที่มีมาตรฐานและมีการจัดทำหลักสูตรการพัฒนามาตรฐานวิชาชีพเกษตรกรและผู้ประกอบการเกษตรไปสู่ความเป็นมืออาชีพครับมาตรฐานถือได้ว่าเป็นหัวใจของนโยบายของประเทศไทยและก็ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกลุ่มเป้าหมายที่คาดหวังไว้ในความร่วมมือนี้เช่น Young Smart Farmer เกษตรกรรุ่นใหม่ สอง Smart Farmer หรือเกษตรกรปราดเปรื่องกลุ่มแปลงใหญ่ สาม ผู้นำเกษตรสพกซึ่งเรามีอยู่ แปดร้อยแปดสิบสอง แห่งทั่วประเทศและมีเครือข่ายสพกอีกเป็นพัน สี่ ก็คือผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรครับถ้าผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรที่ทำหน้าที่ในการรวบรวมส่งออกค้าในประเทศท่านต้องมี จี เอ็ม พี แต่วันนี้ จี เอ็ม พี นั้นเป็นมาตรฐานขั้นพื้นฐานมาตรฐานที่จะทำให้เกิดมูลค่าของกิจการและธุรกิจคือมาตรฐานวิชาชีพตรานี้จะติดไปกับแพคเกจจิ้งทั้งระบบออนไลน์ออฟไลน์เหมือนที่เราติดตรา organic เหมือนที่เราติดตรา Fair Trade เหมือนที่เราติดตรา ยู เอส ดี เอ ที่จะเข้าสหรัฐอเมริกาหรือตราของ อี ยู ตราเหล่านี้เป็นตราที่สร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มขึ้นและเราต้องการเน้นการที่จะเข้าสู่ระบบการที่ประเทศไทยเกษตรกรไทยภาคเกษตรของเราต้องทำน้อยได้มาก less for more ไม่ใช่ for more for less เหมือนในอดีตนั่นคือการยกระดับผลผลิตภาคเกษตรด้วยมืออาชีพของเกษตรกรที่เป็นมืออาชีพความร่วมมือดังกล่าวนั้นมีวัตถุประสงค์อยู่ห้าประการคือเพื่อพัฒนามาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพในสาขาวิชาชีพหรือสาขาอาชีพด้านการเกษตร สอง สนับสนุนบุคลากรผู้ประกอบการด้านผู้ประกอบอาชีพด้านเกษตรในเครือข่ายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้ารับการประเมินสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพ สาม คือร่วมมือกันศึกษาวิจัยและพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนหลักสูตรฝึกอบรมบุคลากรรวมทั้งการขับเคลื่อนการฝึกอบรมผ่านการเรียนรู้สมรรถนะบุคคลตามระบบคุณวุฒิวิชาชีพ สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการจัดตั้งองค์กรที่มีหน้าที่รับรองสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพจะหมายถึง Third Party ที่จะให้การประเมิน การรับรอง การฝึกอบรม การทดสอบ และก็การออกใบประกาศ เพราะว่าสคชนั้นเป็น accreditation unit สามารถที่จะให้มีหน่วย ซี บี เหมือนที่เราทำเรื่องฮาลาลข้อที่ห้าก็คือร่วมกันสร้างการรับรู้ยอมรับในระบบคุณวุฒิวิชาชีพตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมเพื่อเกิดความเข้าใจในคุณค่าของระบบนี้ให้มากขึ้นนะครับโดยการลงนาม เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวนั้นในเดือนมีนาคมที่ร่างความร่วมมือนั้นได้ผ่านการตรวจสอบจากสำนักกฎหมายของกระทรวงนะครับต้องขอขอบคุณสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับนี่เป็นก้าวสำคัญจริงๆไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับการพัฒนาคนครับองค์กรพัฒนาได้ Product ก็พัฒนาได้จุดเปลี่ยนของการปฏิรูปภาคเกษตรอยู่ที่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การสร้างความเป็นมืออาชีพฉะนั้นเป็นแนวทางนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีได้วางเป้าหมายไว้แล้วก็ความร่วมมือครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญหวังว่าความร่วมมือดังกล่าวนั้นทางสถาบันคุณวิชาชีพนะครับจะเป็นกำลังสำคัญรวมทั้งพันธมิตรในรูปของสถาบันการเงินเช่นออมสินธกส และอื่นๆนะครับหรือว่าบสย มาช่วยสำหรับกรณีของการค้ำประกันสินเชื่อต่างๆครับก็เป็นหนึ่งในสามของคุณประโยชน์ของระบบนี้นะครับ
คุณผู้ฟังครับสำหรับการดำเนินงานดังกล่าวนะครับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนนะครับพร้อมให้การสนับสนุนในทุกช่องทางในการพัฒนาทักษะให้กับเกษตรกรและผู้ที่อยู่ในอาชีพเกษตรกรรมครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมพัฒนาสมรรถนะการทำงานอย่างมีมาตรฐานเทียบเท่าสากลทั้งการจัดอบรมแบบเข้าถึงพื้นที่ครับและการจัดอบรมออนไลน์ที่ตอบโจทย์สถานการณ์โลกปัจจุบันและพร้อมสนับสนุนให้กลุ่มเกษตรกรครับเข้าสู่การประเมินสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพครับตลอดจนการสนับสนุนช่องทางการตลาดและโอกาสที่เข้าถึงแหล่งเงินทุนซึ่งจะเป็นการสร้างโอกาสครับและศักยภาพในการทำงานที่สอดรับกับนโยบายปฏิรูปเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมและการตลาดสมัยใหม่ครับบนรากฐานเศรษฐกิจพอเพียงและเศรษฐกิจ สี่จุดศูนย์ ครับและการยกระดับภาคการเกษตรให้เป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญเพื่อการบริโภคของคนไทยก้าวสู่การเป็นครัวโลกครับซึ่งจะเป็นการพัฒนาด้านการเกษตรได้อย่างยั่งยืนสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับกลับมาต่อช่วงหน้ากับสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
จากหยดน้ำหยดเล็กๆรวมเป็นสายน้ำแห่งชีวิต ให้ผลผลิต ให้ความสุขสันต์ให้ประโยชน์กับแผ่นดินให้ทำกินได้ทุกวันมาช่วยกันรักษาและดูแล
ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
พี่ลงทำอะไรอ่ะ
ทำนา
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
อ๋อเล่นลูกอ่ะ
พี่รงมีวิธีทำนาที่ต่างไปจากเดิม พี่ปุ๊กเองก็เช่นกัน เลี้ยงกุ้งให้ได้ราคาดีต้องรู้จักวิเคราะห์น้ำ ส่วนน้าชำแกเลี้ยงไก่ด้วยวิธีใหม่ ไม่ปล่อยตามมีตามเกิด จนไก่ของแกเป็นที่ยอมรับ เพื่อเป็นผู้นำด้านการเกษตร เกษตรกรไทยต้องมุ่งสู่การผลิตด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็น Smart Farmer โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลับมาต่อกันในช่วงของสารพันสาระค่ะ จากในช่วงต้นนะคะ ที่เราพูดถึงการระบาดของโรคโรคหนึ่งกันไปแล้วนะคะ นั่นก็คือโรคลัมปีสกินค่ะ โดยในช่วงนี้ค่ะ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้กันให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ พร้อมกับแนวทางการรับมือและการป้องกันการเกิดการระบาดของโรคนี้กันนะคะสำหรับอาการของสัตว์ที่เป็นโรคค่ะ อาจมีไข้สูงถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ โดยอาการในโคนมนั้นปริมาณน้ำนมจะลดเป็นจำนวนมากค่ะ นอกจากนี้ค่ะ สัตว์จะมีอาการซึม เบื่ออาหาร ซูบผอม เยื่อจมูกอักเสบค่ะ เยื่อตาขาวอักเสบ มีปริมาณน้ำลายมากกว่าปกติค่ะ ต่อมน้ำเหลืองบวมโต เกิดตุ่มบริเวณผิวหนังขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตรนะคะ จะพบได้บริเวณหัว คอ ขา เต้านม และอวัยวะเพศค่ะ รวมถึงสามารถพบตุ่มน้ำหรือแผลจากการแตกของตุ่มน้ำในช่องปากค่ะ ทางเดินอาหาร หลอดลม และปอดนะคะนอกจากนี้ค่ะ อาจพบการบวมน้ำในบริเวณส่วนท้องของตัวสัตว์ด้วยนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้สัตว์ไม่อยากเคลื่อนไหว ซึ่งในพ่อพันธุ์จะส่งผลให้เกิดการเป็นหมันชั่วคราวหรือถาวรได้ค่ะ สำหรับแม่พันธุ์อาจจะส่งผลให้แท้งและเกิดการกลับสัตว์ช้าลงค่ะ
ใช่ครับ แล้วสำหรับการติดต่อของโรคนี้นะครับ จะเป็นการติดเชื้อจากแมลงดูดเลือดครับ เห็บ แล้วก็ยุงที่จะเป็นพาหะหลักในการนำโรคนะครับ ซึ่งแมลงเหล่านี้นะครับ เป็นบทบาทในลักษณะพาหะเชิงกลครับ โดยการถ่ายทอดจากเชื้อที่ติดอยู่บริเวณส่วนปากให้กับโคหรือกระบือนะครับ แต่ทั้งนี้ครับยังไม่มีการศึกษาว่าไวรัสชนิดนี้นั้นจะมีชีวิตอยู่ที่แมลงพาหะได้นานแค่ไหนนะครับ และยังไม่มีข้อมูลทางวิชาการครับที่บอกว่าการติดโรคผ่านอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ หรืออาหารและน้ำดื่มที่ปนเปื้อนน้ำลายของสัตว์ป่วยนั้นสามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับ แต่สัตว์นั้นสามารถติดเชื้อได้โดยตรงครับจากสารคัดหลั่งจากตุ่มที่เกิดบริเวณผิวหนัง หรือจากเลือดครับที่ได้รับการติดต่อผ่านการสัมผัสสัตว์ป่วยนั้นโดยตรงครับ
นอกจากนี้บริเวณผิวหนังที่เกิดจากสัตว์เป็นโรคจะทำให้เกิดสะเก็ดแผลสะเก็ดผิวหนัง ซึ่งจะมีบริเวณเชื้อไวรัสในบริเวณนี้ค่อนข้างมากค่ะ โดยสามารถพบเชื้อไวรัสในส่วนนี้ได้ถึง สามสิบห้า วันค่ะ หลังจากการติดเชื้อนะคะ และอาจพบได้ยาวนานกว่านี้ค่ะ เมื่อเชื้อไวรัสฟักตัวแล้วสามารถพบเชื้อไวรัสได้ในเลือด น้ำลาย สารคัดหลั่งจากตา จมูก และน้ำเชื้อค่ะซึ่งเชื้อไวรัสจะอยู่ในเลือดสัตว์ โดยเฉลี่ยจะพบได้ประมาณ สองถึงยี่สิบเอ็ด วันหลังจากติดเชื้อแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ จะพบเชื้อไวรัสได้ในปริมาณที่น้อยกว่าจากตุ่มที่เกิดขึ้นบริเวณผิวหนังค่ะ สำหรับพ่อพันธุ์สัตว์ที่ติดเชื้อสามารถขับเชื้อไวรัสผ่านทางน้ำเชื้อได้เป็นระยะเวลานานค่ะ โดยสามารถพบในน้ำเชื้อถึง สี่ สี่สิบสอง วันค่ะ หลังจากที่ติดเชื้อไปแล้วนะคะ ซึ่งหากพบสัตว์ในพื้นที่ที่มีอาการตามที่กล่าวมาค่ะ ให้ดำเนินการแจ้งสำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์โดยเร็วที่สุดค่ะ หรือใกล้กับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดในพื้นที่ของท่านค่ะ
ใช่ครับ และสำหรับการป้องกันโรคและการควบคุมโรคนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ สิ่งที่สามารถป้องกันได้ดีที่สุดก็คือวัคซีนนะครับ แต่ว่ายังไม่มีการใช้ในประเทศไทยนะครับ โดยอยู่ระหว่างการหารือแนวทางความเป็นไปได้ครับ ในการสำรองวัคซีนเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินในการควบคุมโรคนะครับ แต่เบื้องต้นครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เกษตรกรควรที่จะหมั่นดูแลควบคุมความสะอาดของคอกและรั้วกั้นคอกนะครับ โดยมีการกั้นครับอย่างน้อย สี่ แนว แนวบนสุดนะครับ จะต้องสูงมากกว่าพื้นอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นต้นไปนะครับ ส่วนรั้วกั้นคอกย่อยภายในนะครับ ควรกั้นอย่างน้อย สาม แถวนะครับ สำหรับในเรื่องของอาหารนะครับ ควรจัดให้มีอาหารหยาบและอาหารข้นครับ ที่มีคุณภาพดีเพียงพอกับความต้องการของโคแต่ละประเภทด้วยนะครับ โดยอาหารข้นนะครับ ที่จะเอามาให้สัตว์บริโภคนั้นจะต้องมีคุณภาพ และจะต้องมาจากแหล่งผลิตที่ได้รับการอนุญาตตามกฎหมายควบคุมอาหาร กรณีใช้อาหารสัตว์ผสมเองนะครับ ให้คำนึงถึงคุณภาพอาหารสัตว์ตามช่วงวัยของโคนะครับ และต้องไม่ใช้สารต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาหารสัตว์นะครับ เกษตรกรครับควรสังเกตอาการและนำสัตว์ที่ติดเชื้อแยกออก รวมถึงการกำจัดแมลงในคอกนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคนี้ด้วยครับ และนอกจากการดูแลควบคุมในเบื้องต้นเมื่อสักครู่แล้วนะครับ วันนี้เราได้นำความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการฟาร์มเลี้ยงสัตว์ให้ปลอดภัยสะอาด และก็สามารถช่วยป้องกันการแพร่กระจายของโรคติดเชื้อในสัตว์ได้อีกด้วยนะครับ คือหนึ่งครับ
ค่ะ
สถานที่ตั้งนะครับ ต้องตั้งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนจากสารเคมีครับ มีแหล่งน้ำที่สะอาด และก็มีปริมาณที่เพียงพอตลอดทั้งปี และต้องห่างไกลจากพื้นที่ชุมชนครับต่อมานะครับ คือการวางระบบผังฟาร์มนะครับ ควรมีการจัดการพื้นที่อย่างเป็นสัดส่วนชัดเจนครับ โดยมีพื้นที่สำหรับเลี้ยงครับ พื้นที่สำหรับเก็บอาหารสัตว์และอุปกรณ์นะครับ พื้นที่สำหรับอนุบาลสัตว์เล็ก รวมถึงคอกกักกันสัตว์ที่ป่วยด้วยครับ ต่อมานะครับ คือในส่วนของโรงเรือนครับ ควรสร้างด้วยวัสดุที่คงทนถาวรครับ มีระบบการระบายอากาศที่ดี มีระบบระบายน้ำเสียครับ โดยควรมีการแบ่งพื้นที่นะครับ ให้เหมาะสมกับช่วงอายุของสัตว์ครับ และข้อต่อมาครับ คือเรื่องของอาหารและน้ำครับ ควรจัดเก็บในพื้นที่ที่แห้งครับ มีหลังคาเพื่อบังแดดหรือฝนนะครับ สำหรับรางอาหารสัตว์นะครับ ควรทำจากวัสดุที่สามารถทำความสะอาดได้ง่าย และไม่เกิดอันตรายต่อสัตว์นะครับ ส่วนรางน้ำครับ จะต้องมีจำนวนที่เพียงพอกับปริมาณของสัตว์นะครับ และก็สามารถตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สัตว์สามารถกินได้สะดวกครับ ต่อมาครับก็คือการดูแลรักษาความสะอาดนะครับ ให้มันทำความสะอาดคอกเลี้ยงสัตว์อย่างสม่ำเสมอครับ เก็บกวาดมูลสัตว์เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงหรือพาหะนำโรคต่างๆนะครับ และนอกจากนี้ครับควรทำความสะอาดอุปกรณ์ที่นำมาใช้ในฟาร์มด้วยครับ และกรณีสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
หากพบสัตว์ที่มีอาการป่วยผิดปกตินะครับ เกษตรกรควรรีบคัดแยกออกมาเพื่อกักกัน และติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อดูแลต่อไปครับ
ค่ะสำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่จำกัดและได้รับปัญหานะคะ มักจะมีพวกแมลงมารบกวน อย่างเช่นแมลงวันดูดเลือด เหลือบริ้นไร ค่ะ ซึ่งนอกจากจะสร้างความเดือดร้อนและรำคาญ แถมยังเป็นพาหะของโรคอีกนะคะ ซึ่งแมลงเหล่านี้ค่ะยังสามารถดูดเลือดสัตว์ทำให้สัตว์ติดเชื้อไวรัสและสุขภาพไม่ดีค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ค่ะสามารถแก้ไขได้ไม่ยากเลยค่ะ เพียงท่านปลูกตะไคร้หอมไว้รอบๆบ้านหรือบริเวณโรงเรือนเลี้ยงสัตว์นะคะ และใช้น้ำตะไคร้หอมฉีดให้ทั่วเพียงเท่านี้ค่ะ สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ก็จะหมดปัญหาแมลงมารบกวนได้ค่ะ และนั่นคือสาระความรู้นะคะที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ
นอกจากนี้ค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้มีการมอบหมายให้กรมปศุสัตว์ค่ะตั้งด่านสกัดการลักลอบนำเข้าสัตว์อย่างเข้มงวดด้วยนะคะ พร้อมทั้งจัดเจ้าหน้าที่ให้ความรู้เรื่องมาตรการป้องกันแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือ รวมทั้งตรวจสถานที่กักสัตว์เพื่อให้ได้มาตรฐานนะคะ เพื่อป้องกันการระบาดของโรคลัมปีสกินในประเทศไทยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ และสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับ ที่ต้องการจะแนะนำสาระดีๆ หรือต้องการที่จะติชมรายการนะครับ ก็สามารถเขียนจดหมายหรือส่งไปรษณียบัตรครับ มาหาเราได้ที่รายการชุมชนคนเกษตรครับ สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ เลขที่ สาม ถนนราชดำเนินนอกเขตพระนคร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ ครับ หรือติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า ครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ คือทางเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ เราก็จะสรรหาสาระดีๆมาฝากกันอย่างเช่นเคยค่ะ
ครับ
ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ